อยากให้ทุกคนมาลองเหยื่อของน้าแดง ราคาไม่แพงและคุณภาพดี มีเยอะแยะมากมาย ให้เลือกหลากหลายสีที่นี่ของดีการันตีจากผู้ใช้จริง เหยื่อของน้าแดงค่ายกบกระโดดเพชรบุรี ชื่อนี้มีแต่ของดี ราคาถูกใจมาจัดไปกันเลยนะ
อยู่แล้วครับ อู้ คันมือ
อุปกรณ์ตก
ไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับ
ทางเรามีครบ
คันมือเบ็ดสองโอ หมายเดียวก็เจอกันเลย
ตกไม้ครบครัน
นะครับมีไซส์ด้วย
ของความมันค่ายกบกระโดดเพชรบุรี
นะฮะ ตึบตึบล่องสวนโอ้โห ลองคูน้ำคูหลอดนี่ โอ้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  โอ้ มีไซส์โอมิดเลย นะนะนี่ โอมิดเลยนะครับ เดี๋ยวติดผัก เอาไง ขึ้นมาลูกพ่อ ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ gripper คนจะตกน้ำไหมเนี่ย หลุดแล้ว ลากมันขึ้นมาโอ้โห ใหญ่ ใหญ่ครับ นี่โอ้โห นะครับคันมือเบ็ดสองโอนะครับนั่นนะ นี่ครับหมาย นี่ครับหมายมีอุปสรรคมากเลยนะครับ มีตัวเป็นโดรนโอ้ นี่ครับ โอมิดโอมิด สบายใจอย่างนี้เบ็ดสองโอด้วย นี่ครับนะนะ ดู โอ้ มีดันเลยนะครับตัวนี้น่าจะเหยียบสองนะครับสองโลแน่นอนเหยียบสองเลยนะครับเนี่ย นะก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับกบยางนะครับรุ่นคันมือเมืองเพชรเบ็ดสองโอนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเลย อยู่แล้ว นี่ครับ คันมือเบ็ดสองโอนะครับนะนะ ตีลุย ลุยผักบุ้งนะครับ นี่ครับ กับปลาช่อนสายก็พอได้นะครับนี่ นะ กับหมายผักบุ้งนะครับนี่กบยางตัวใหม่นะครับคันมือสองโอนะครับก็จัดที่จัดไซส์ สองโลแล้วมั้ง ตอนนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามผลงานได้เลยนะครับฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเลย